หาเงินส่งตัวเองเรียนตั้งแต่ป.6 เปิดบ้านเก่าเปรี้ยวทัศนียาก่อนมาเป็นนางเอกเคยอดมื้อกินมื้อเปรี้ยวเล่าชีวิตก่อนเป็นดาราเป็นแม่ค้าหาเงินใช้เองตั้งแต่ป.6 เปรี้ยวทัศนียาการสมนุชพาไปเปิดบ้านย่านพักพระราม 5 ซึ่งเปรี้ยวขอพาชมบ้านของครอบครัวที่อยู่กันทั้งคุณตาคุณยายและครอบครัวคุณน้าซึ่งเปรี้ยวบอกว่าทั้งครอบครัวของเธอเป็นแม่ค้าทุกคนตั้งแต่คุณตาคุณยายและบ้านหลังนี้ก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากการเป็นแม่ค้าซึ่งวันนี้เปรี้ยวพาไปรู้จักกับทุกคนในครอบครัวของเธอพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวชีวิตตั้งแต่เด็กๆที่ต้องทำงานและดูแลตัวเองหาเงินไปโรงเรียนตั้งแต่เด็กซึ่งเป็นการปลูกฝังจากครอบครัวของเธอเองซึ่งงานนี้เปรี้ยวเล่าว่าบ้านนี้อยู่กันกี่คนอยู่มานานหรือยังเป็นบ้านใครเป็นบ้านของครอบครัวช่วยกันสร้างที่อยู่ก็มีตายายนะครอบครัวนะและมีหนูแม่ก็จะมีบ้านอีกหลังใกล้ๆคือหนูอยู่กับน้าตั้งแต่เด็กน้าเลยเป็นคนช่วยดูแลมาตั้งแต่เด็กเลยแม่ให้สิทธิ์น้าในการเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงน้องเปรี้ยวมาแบบไหนครอบครัวเลี้ยงแบบอยู่ในสายตาถ้าอยู่บ้านจะอยู่ข้างบนไม่ได้ต้องลงมานั่งข้างล่างให้ใช้เวลาร่วมกันถ้าทำผิดต้องมีการทำโทษคือถูกตีในบรรดาพี่ๆน้องๆถ้าทะเลาะกันแล้วร้องไห้คนโตสุดคือต้องถูกตีเพราะฉะนั้นหนูจึงโดนตีเยอะสุดจริงไหมที่น้องเปรี้ยวต้องหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวตั้งแต่ป.6 หนูเป็นคนที่ไม่เคยขอเงินจากที่บ้านเลยเพราะว่าน้าจะสอนให้หนูทำทุกอย่างเป็นตั้งแต่เด็กคือที่บ้านหนูทำธุรกิจขายของที่จตุจักรตอนอยู่ป.6 น้าก็จะพาหนูไปเดินสำเพ็งเลือกซื้อของมาขายน้าปลูกฝังให้หนูรู้จักทำมาหากินเริ่มแรกน้าจะลงทุนให้เราขายได้เท่าไหร่ก็คืนทุนให้นะเราเอาไว้แต่กำไรแต่พอเราได้เยอะเราก็เอาไปลงทุนได้เองตอนช่วงป.6 ถึงม.3 หนูมีเงินเก็บประมาณ 60,000 ได้เพราะนาก็มีให้ไปช่วยทำงานที่ร้านที่จตุจักรและก็ให้ค่าจ้างเราเราก็เอาค่าจ้างตรงนี้ใช้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เราบริหารเงินเองอยากได้อะไรเราก็ต้องเก็บเงินเอาหนูว่ามันเป็นเรื่องที่ดีตอนแรกหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องมาทำงานขณะที่เพื่อนๆได้ไปเที่ยวเล่นแต่ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วมันทำให้เราภูมิใจที่ไม่ต้องขอเงินใครฟรีเราทำงานแลกเงินเอามาใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งไม่ใช่แค่คุยว่าทำทุกอย่างได้เองเปรี้ยวลงมือทำอาหารให้พี่ดูและนุ่นชิมซึ่งบอกว่ามีแต่คนชมฝีมือเธอโดยเฉพาะพระเอกรุ่นใหญ่พี่วีรภาพและนอกจากโชว์ฝีมือทำอาหารเปรี้ยวยังพาไปดูร้านของครอบครัวที่จตุจักรและโชว์ลีลาแม่ค้าขายของให้ได้ชมกันสดๆเลยทีเดียว